สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากุมภ์รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระราหู และราหูนะคะตั้งแต่ ห้า พฤษภาคมยกมาทับตัวท่านทับลัคนา และได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และหากในรอบเกิดปีนี้ของท่านนะคะตามรอบอายุ ดาวราหูไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจรก็ถือว่าเรื่องของสิ่งต่างๆก็จะราบรื่นสำเร็จในรูปแบบไหนนะคะทักษะจรจะเป็นตัวบ่งบอกของท่านนั่นเองค่ะ และจุดนี้ต้องบอกว่าเมื่อราหูทับลัคนาเจ้าชะตาจะมีในเรื่องของการรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคน มีในเรื่องของวิธีการหาเงินแปลกๆเข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ หรือบางคนก็จะมีลักษณะที่อาจจะได้จับงานชิ้นใหญ่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งภพการเงินของท่าน ภพการเงินมีดาววินาศกุมอยู่ วินาศมาทับในเรือนการเงิน และเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในภพปุตตะจุดนี้ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ทิศทางดวงดาวมักจะเกิดขึ้นในทิศทางภาระรับผิดชอบหน้าที่ พระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาสถิตในราศีธาตุน้ำ มีความขัดแย้งแน่นอนค่ะ มีการเงินที่ต้องหมุนแบบเหนื่อยเลยช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะ มีค่าใช้จ่ายปุบปับ ค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางบางคนจุดนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วย การไปช่วยเหลือคนอื่น หรือกว่าจะได้เงินมาก็เรียกว่ามีความยุ่งยากพอสมควรสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพฤหัสของท่านในช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งยกมาอยู่ในภพปุตตะทำตำแหน่งตรีโกณกับลัคน์ส่งผลส่งคุณในลักษณะของการเริ่มต้นการเรียนรู้ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ได้บ้านหลังใหม่ และภพนี้ก็หมายถึงเรื่องของเด็กนะคะ ทารกที่จะเกิดขึ้นใหม่ ได้ยินได้รับฟังข่าวสารเกี่ยวข้องกับการเกิดของเด็กน้อยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มีลูกมีบุตรนั่นเองค่ะจุดนี้บางคนถ้ายังไม่มีครอบครัวมีเกณฑ์ได้บริวารดีเข้ามา ได้บริวารช่วยเหลือส่งเสริมเข้ามาในช่วงรอบระยะตั้งแต่พฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ แล้วก็ได้ในเรื่องของการเงิน เรียกว่ามีลูกน้องก็จะช่วยเหลือในเรื่องของการเสริมทรัพย์ เสริมในเรื่องของการงาน ถ้ามีบุตรจะมีบุตรที่มีปัญญาดี มีเรื่องของการได้เสริมฐานะของคุณพ่อคุณแม่ เข้ามานั่นเองค่ะ และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย บางคนจุดนี้ได้รับการคัดเลือกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานหน้าที่ต่างๆ ได้รับในเรื่องผลประโยชน์นะคะ พฤหัสได้ตำแหน่งประและอุจจาวิราช แสดงว่ามีการปรับตัว การทำงานต่างๆ มีการทำงานเป็นทีม มีการทำงานร่วม แต่ก็อาจจะมีความไม่เสถียรเข้ามาในเรื่องของการเงิน อาจจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงตอนต้นบ้าง สะดุดบ้างเล็กน้อย แต่ก็เชื่อว่ารอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ สิ่งใหม่ที่ท่านจะทำส่งผลไปในเรื่องของความสำเร็จอย่างแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ และในช่วงวันที่ สามถึงยี่สิบสาม ค่ะ ดาวพระพุธจะยกมาร่วมด้วย พุธเป็นดาวปัญญา ปฏิภาณไหวพริบนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับทักษะในการพูดต่างๆ และได้ตำแหน่งเกษตร หมายถึงมาอยู่เข้าบ้านของตัวเอง ลักษณะแบบนี้แสดงว่ามีลูกน้องดี มีลูกน้องช่วยเหลือลูกน้องเข้ามาส่งเสริม มีเกณฑ์ของการเดินทาง มีเกณฑ์ของการแก้ไขงาน มีเกณฑ์ของการปรับงานไปสู่โลกของโซเชียลมีเดีย โซเชียลออนไลน์ ลักษณะแบบนี้ค่ะ วันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ยกเข้ามานะคะ จุดนี้เมื่อดาวอาทิตย์ยกเข้ามา เจอดาวพฤหัสเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน เห็นไหมคะว่าดวงดาวต่างๆ ในดีมีเสียในเสียมีดี ถึงแม้จะมีพระเสาร์อยู่ในเรือนการเงินของท่านก็ตาม แต่พฤหัสร่วมอาทิตย์ในเรือนปุตตะ สิ่งใหม่เริ่มใหม่ บริวารใหม่งานใหม่ หรือจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเสริม สิ่งที่เข้ามาใหม่มักจะเกิดขึ้น อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิมาร่วมกันในภพปุตตะแสดงว่ามีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีเกณฑ์เจอคู่ค้าคู่พันธะธุรกรรมต่างๆ คู่ธุรกิจ ลูกค้ารายใหญ่ หรือบางคนที่ดิวติดต่อหน่วยงานราชการ จุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่จะเสนอโปรเจกต์ใหม่เสนอไอเดียใหม่ๆกับเจ้านายไปจะได้รับการตอบรับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาเพื่อทำโปรเจกต์นี้ให้เกิดผลสำเร็จนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ และจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อดีเป็นเรื่องดีสำหรับตัวท่าน อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำงานด้วยไปเที่ยวด้วยท่องเที่ยวไปทำสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ หรือบางคนนะคะเมื่อดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมีเกณฑ์ได้แก้ไขงานเก่ามีเกณฑ์ได้แก้ไขข้อผิดพลาดบางอย่างหรือบางคนอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทิศทางกับการเริ่มต้นถึงแม้จะมีความเหนื่อยยากในช่วงแรกนะคะเพราะว่าดาวเสาร์นะคะจะมาอยู่ในภพการเงินของท่านช่วงระยะเวลาหนึ่งพอเดือนสิงหาคมค่ะจะยกกลับมาทับมาร่วมกับดาวพระราหูเพราะนั้นอดทนนิดนึงนะคะราหูและเสาร์ต้องบอกก่อนว่าช่วงรอบระยะเวลานั้นมาทับตัวเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เสาร์วินาศราหูคือดาวประจำตัวตนแสดงว่ามีเกณฑ์จับงานใหญ่มีเกณฑ์ได้งานชิ้นใหญ่เกณฑ์ของการบริหารเกณฑ์ของสิ่งต่างๆที่จะได้เพราะจุดนี้ดาวเสาร์จะย้ายกลับมาได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะจะเป็นผลดีจะเป็นข้อดีในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตของท่านใหม่ในรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้น ทีนี้ย้อนกลับมาดูในภพสหัชชะซึ่งมีดาวพระศุกร์กุมอยู่ ดาวศุกร์จุดนี้ สอง มิถุนายน ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และศุกร์เป็นสามเป็นปทุมเกณฑ์ ได้เยอะๆ ได้บ่อยๆ ได้เรื่อยๆ ดาวศุกร์เป็นตำแหน่งประอุจจาภิมุข สุภะสหัชชะมีความสำเร็จเกิดกับเรื่องการ connection การสื่อสาร เพื่อนฝูงพี่น้องวงสังคมของท่านให้การสนับสนุน แต่อาจจะต้องมีการทำงานร่วมกัน อาจจะต้องมีการพูดคุยรอมชอมกันในลักษณะแบบนี้ และดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุสหัชชะ คนบางคนอาจมีการเดินทางร่วมกับคนในครอบครัว หรืออาจมีการพบปะติดต่อสื่อสารพี่น้องของท่านบ่อยๆ เป็นฐานของความมั่นคง รากฐานของชีวิตของท่านที่จะเป็นการก่อร่างสร้างตัวให้เกิดขึ้น แต่ดวงดาวจะไม่ smooth ราบรื่นขนาดนั้นนะคะ จะไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเลย เพราะในภพเรือนอริของท่านมีดาวพระเกตุกระตุ้น จุดนี้บอกได้เลยว่าเมื่อดวงชะตาชีวิตของท่านมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่จากดาวพฤหัสนะคะ แต่เมื่อมีดาวพระเกตุมาอยู่ในภพอริ จุดนี้อริหมายถึงปัญหาการเริ่มต้น กระตุ้นการเรียนรู้ กระตุ้นในเรื่องของการแข่งขัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมท่านจะไม่อยู่นิ่งอย่างแน่นอนในจุดนี้ค่ะ ถึงแม้จะมีเรื่องของความเหนื่อยในช่วงระยะแรกนะคะ ที่ดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพการเงิน เรียกว่ามาทำให้ปั่นป่วนกับเรื่องของการเงินกันเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งถึงหก ค่ะ อังคารอยู่ในภพอริ ปัญหาเกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสารการเดินทาง ปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น การงานมีมาให้แก้ไข การงานมีมาให้ปวดหัว มีมาให้ท่านจะต้องเคลียร์ จะต้องมีเรื่องของการนำเสนอหรือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคู่แข่งเข้ามาพอวันที่ หก ค่ะ ดาวอังคารยกออกไป ดาวพระพุธจะยกมาแทนที่ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ดาวพุธจุดนี้เป็นดาวปุตตะ เห็นไหมคะ บริวารลูกหลานคนที่อายุน้อยกว่าการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่กลับมาเป็นปัญหา เป็นปัญหากับตัวท่านในเรื่องของการเรียนรู้กระตุ้นให้ท่านจะต้องเพิ่มศักยภาพพัฒนาการทางด้านการงานขึ้นมา จะต้องให้ท่านได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าอย่าหลงระเริงไปในเรื่องของการได้รับลาภยศชื่อเสียง หรือได้รับสิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ เพราะจุดนี้นะคะในเรื่องของดวงดาวต่างๆ จะมีทั้งจุดดีและจุดเสีย มีคนอิจฉาท่าน มีคนที่พร้อมเลื่อยขาเก้าอี้ มีคนที่พร้อมจะทำให้ท่านสะดุดได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหากท่านไม่รู้จักระมัดระวังตัวไว้ จุดนี้ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของเจ้านาย ในเรื่องของปัญหาในการประสานงานต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคำพูดก็ได้ค่ะ และเรามาดูในภพปัตตนิของท่านกันนะคะภพปัตตนิของท่านมีดาวอังคารเข้ามาในวันที่ หก มิถุนายน เล็งมายังลัคนา อังคารเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ และอังคารเป็นเจ้าเรือนการงาน รอบระยะตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนนะคะ มีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วน มีเกณฑ์ได้ เรื่องของการเซ็นสัญญาใหม่ มีเกณฑ์ได้ทำสัญญาบางอย่าง มีเกณฑ์การเดินทางกับเรื่องของการทำงาน ไปพบปะกับลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนบ้าง แต่ก็เชื่อว่าจุดนี้อังคารเล็งกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวตนของท่าน ได้ตำแหน่งที่มั่นคง เกิดเป็นดาวคู่ธาตุลม เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็บ่งบอกว่าท่านจะใช้ทิศทางในเรื่องของการนำพาให้ตัวเองใช้ความเฉลียวฉลาดกับเรื่องของการมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามา การเสนอโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าการพูดคุยในเรื่องการงานของท่านช่วงรอบระยะเวลานี้จะเป็นไปได้แบบราบรื่นนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องคู่ครองคนรัก ราหูทับลัคนาท่านต้องบอกก่อนว่าอย่าใจร้อน อย่าใจเร็ว อย่าบุ่มบ่าม อย่าตัดสินใจอะไรเร็วนะคะ พยายามทำใจ ความเครียดจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเกิดในเรื่องของชีวิตที่ตีรวนได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้เพราะเป็นดาวประจำตัวตน เมื่อมีกำลังที่เข้มแข็งมั่นคง ท่านก็มักจะมีสภาวะอารมณ์แบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับดาวราหู เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะอารมณ์ หรือความคิดที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่ในรอบระยะตั้งแต่เดือนนี้ไปค่ะ ตั้งแต่ช่วงวันที่หกไปนะคะ เมื่อดาวราหูกับดาวอังคารมาเล็งกันจุดนี้ก็จะมีสิ่งดีเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกับคู่ มีเกณฑ์คู่จะต้องเดินทางนะคะ หรือว่าบางคนคู่ครองคนรักอาจจะกำลังยุ่งกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น และเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือตำแหน่งอาทิตย์ อาทิตย์ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าค่ะ มาอยู่ในภพพันธุหมายถึงว่าตัวท่านมาอยู่ในพันธุการสร้างหลักฐานความมั่นคง ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข การสร้างทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่จะเกิดขึ้น และพอวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวคู่ของท่านจะมาอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชค เกิดโชคลาภ ได้โชคลาภ ได้ชื่อเสียง ได้เงินทองนะคะ ได้ในเรื่องของความสำเร็จเข้ามาหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้ามา มีเกณฑ์ได้ยินได้รับฟังข่าวสารที่ดีๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่นั่นเองค่ะ และสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักที่ดี ความรักสดใส พบเจอเด็ก พบเจอคนที่ท่านถูกอกถูกใจในช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังความหลงระเริงของท่าน ระมัดระวังในเรื่องของการหลงไปกับลาภยศชื่อเสียงต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้ในภายหลังนั่นเองค่ะ และท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือน ทักรายละเอียดมาได้นะคะ ดิฉันปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปดีค่ะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทคุ้มค่าแน่นอน ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท เรียนกันแบบไม่มีวันหมดอายุนะคะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย ขอบคุณกันด้วยนะคะ และขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ท่านจะกอบโกยความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ